ข่าวดี กลุ่มเปราะบาง รับเงินเยียวยา สามพัน บาท จากมาตรการการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สองพันสิบเก้า โดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ได้แบ่งกลุ่มเปราะบางออกเป็นสามกลุ่ม รวมประมาณ สิบสาม ล้านคน โดยจะเริ่มเยียวยากลุ่มเปราะบางในเดือนมิถุนายน สองพัน บาท และเดือนกรกฎาคมอีก หนึ่งพัน บาท สำหรับกลุ่มสามกลุ่มที่เข้าเกณฑ์กลุ่มเปราะบางมีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง กลุ่มเด็กแรกเกิดถึง หก ปี จากครัวเรือนที่มีความยากจนประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านคน สอง กลุ่มผู้สูงอายุประมาณ เก้าจุดหกหก ล้านคน สาม กลุ่มผู้พิการประมาณ สอง ล้านคน สำหรับกำหนดจ่ายเงินกลุ่มเปราะบางคือเดือนพฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม เดือนละ หนึ่งพัน บาท แต่เนื่องจากจะหมดเดือนพฤษภาคมแล้ว ดังนั้นจะมีการสมทบยอดเดือนพฤษภาคมไปจ่ายเดือนมิถุนายน ก็คือเดือนมิถุนายนท่านจะได้รับเงิน สองพัน บาท และเดือนกรกฎาคมอีก หนึ่งพัน บาท สำหรับเกณฑ์ของกลุ่มเปราะบาง กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และกระทรวงการคลังจะพิจารณาร่วมกันให้มีความชัดเจน เพื่อให้เงินเยียวยาไปถึงกลุ่มเปราะบางอย่างรวดเร็วที่สุด สรุปง่ายๆก็คือ รัฐบาลมีมาตรการช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเปราะบาง สาม กลุ่มก็คือกลุ่มเด็กแรกเกิดถึง หก ปี แล้วก็ผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับสำหรับกำหนดการจ่ายเงิน รัฐบาลเขาจะจ่ายเงินในเดือนพฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบข่าวสารดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ